ลัวกัน
ก็ฝาก
คำว่าโควิด ภาษาอีสานเรียกว่าวัววัวส้น
โค
หรือวัวชน
ผมเป็นโรค
อืมขวิดแปลว่าชน เพราะฉะนั้นก็
โควิดโอ้เออ
เพราะฉะนั้นก็นี่ถ้าวัวชนนะโยมยังขนาดนี้ ถ้าช้างชนจะขนาดไหน
สาธุครับ กราบนมัสการหลวงพ่อครับก็ ผมจะให้หลวงพ่อ ต่อจากเรื่องอ่า ไกลไกลเวทมอ ที่ อี พี เจ็ดครับก็ต่อจากเรื่องครับก็กราบอารานิมนต์กราบกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อครับผม ให้ความรู้ให้แก่กับ เอฟ ซี
ขอเจริญพรเมื่อวานก่อนหลวงพ่อได้ บอกว่าการจะเรียนรู้เรื่องช้าง ต้องเรียนให้จบไตรเพท คำว่าไตรเพทหรือไตรเวท ก็หมายถึงคำว่าไตรแปลว่าสามเวทหรือว่าอะไรมาแปลว่าความรู้ หรือวิทยาคม มารู้เรื่องสามศาสตร์ที่จบเรื่องช้างสมบูรณ์ ศาสตร์ที่หนึ่งหลวงพ่อได้กล่าวไปแล้วว่า คือเรื่องของพราหมณ์ ที่สองคือเรื่องของพุทธที่สามก็เรื่องของโบราณ นั้นเรื่องของพราหมณ์ ที่ศาสนาพราหมณ์ได้ได้เล่าและกล่าวไว้ว่า ช้างเดิมเป็นสมบัติผู้มีบุญอยู่บนสวรรค์ เดิมนะ ตั้งแต่พระพรหมสร้างโลก แล้วก็สร้างสรรพสิ่งทั้งมวล ให้เกิดเป็นสมบัติประจำโลก ที่มีทั้งโลกมนุษย์และก็โลกสวรรค์โลก อวัยภูมิต่างๆก็มีทุกภพทุกภูมินั่นแหละ แต่ว่าช้างอยู่บนสวรรค์ เป็นภพภูมิที่ดี อยู่เหนือโลกมนุษย์ นั่นคือความเชื่อของพราหมณ์ หลังจากนั้น ช้างก็ได้จัดทัวร์ท่องเที่ยว มาอย่างโลกมนุษย์นี่แหละ เป็นฝูงจากการท่องเที่ยว มาเที่ยวโลกมนุษย์คือบินได้พูดง่ายว่าช้างบินได้ แล้วก็มาจับที่ต้นไทร อยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นต้นไทรที่มีขนาดใหญ่ ทีนี้เมื่อช้างมีจำนวนมากแล้วก็น้ำหนักแต่ละตัวก็มาก จึงเป็นเหตุให้ต้นไทรต้องหักพังลงมา ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักของช้างไว้ได้ เหตุให้ต้นไทรนั้นหักคลื่นลงมา พอต้นไม้หักขึ้นมา ซึ่งบริเวณนั้นก็ มีฤาษีตนหนึ่งชื่อว่ามาตังคลีลาเนี่ยนะ ได้บำเพ็ญ ศีลภาวนา ใกล้จะถึงความหลุดพ้นคือวิมุตติ จะหลุดพ้น จากห่วงโซ่แห่งวัฏวน คือเวียนว่ายตายเกิด แต่ก่อนพุทธศาสนายังไม่เกิดนะ จึงเป็นฤาษี <coughs> พอฤาษีมาตังคะลืมตาขึ้นมา จากเสียงสนั่นหวั่นไหว <coughs> ก็ได้เจอช้างโขลงช้างฝูงใหญ่ ฝูงหนึ่ง ฤาษีมาตังคะลีลาก็ได้สาปช้างเพราะนั้นว่า มันรบกวนเขาใกล้จะถึง บทความวิมุตติแล้ว ไม่น่าจะมารบกวนสมาธิตอนนี้เลย ฤาษีจึงได้สาปช้างทั้งหมดนั้นนะ ให้ขนปีกหล่นลงมาแล้วก็ร่วงลงมา ไม่สามารถบินกลับไปสู่โลกสวรรค์ได้ จึงมีช้างส่วนหนึ่งที่เรียกว่าช้างโลกบาล ที่ฤาษียังสาปไม่ทันก็บินกลับไปได้ ไปฟ้องพระพรหม ให้พระพรหมหาวิธีมาช่วย ช้างอยู่ในโลกมนุษย์เรานี่แหละ แต่พระพรหมก็ไม่สามารถจะช่วยช้างทั้งหมดนั้นได้เพราะฤาษีนั้นถูกสาปให้ ปีกหายหมดแล้ว <coughs> ไม่มีปีกแล้วจึงบินกลับสวรรค์ไม่ได้ พระพรหมก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรพระอินทร์ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร สุดวิสัยเพราะเวทมนต์ของพระ ของ ฤาษีนั้นแรงกว่าและก็มากกว่า จึงเป็นเหตุให้ช้างนี่แหละ โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทโลกมนุษย์เรามาก จึงกินทุกอย่างที่ขวางหน้าทำร้ายทุกอย่างที่ขวางหน้า ก็เลยเดือดร้อนถึงพระพรหมพระอินทร์ เดือดร้อนทุกภาคส่วน พระพรหมก็จึงได้ให้นายพานกปยาเนี่ย ลงมาเกิดเป็นหมอช้าง แต่ก่อนที่จะเป็นนายพานกปยาก็ได้สาปนาง เทพธิดาองค์หนึ่งชื่อว่านางลุนาง ลุจิลา นาง นาง ลุจิลาจิลาเนี่ยเป็นคนสวยเป็นนางงาม ประจำสวรรค์นั่นแหละ แต่บนความงามความสวยของเธอก็ไปจองหองอีกเย่อหยิ่ง ชอบยั่วยวนให้เทพบุตรทั้งหลายบนสวรรค์ต้องฆ่ากันตายวันละสิบราย โอ้ยนางมีความสุขมากที่หนุ่มต้องมาแย่งนางแล้วก็ฆ่ากันตายวันละหลายสิบคน นางมีความสุขบนสวรรค์ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน จึงให้นางนี่แหละมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาอยู่โลกมนุษย์เรานี่แหละ โลกมนุษย์เรา แล้วก็ <coughs> นางก็เดินร้องไห้ในป่า ไปเจอฤาษีอีกตนหนึ่ง ชื่อว่ามัสี ฤาษีตุรวาส ฤาษีตุรวาสก็เลยได้สาปตกใจนึกว่าเป็นยางยักษ์ จะมายั่วกิเลสของตนก็เลยสาปลงไปเลยไม่ได้พิจารณา นางก็เป็นเพศหญิงแล้วก็กลายเป็นช้างพัง ฤาษีตุรวาสก็เลยทำไมช้างตัวนี้จึงไม่ทำร้ายใคร พิจารณาถึงญาณอดีตชาติภพชาติต่างๆนางมีกรรม ที่ทำให้เทพบุตรต้องฆ่ากันตาย จึงได้ไม่ได้สอบถามนางความเป็นมาแล้วก็ได้ทราบ ให้นางก็ได้เป็นช้างพังไป ฤาษีทุรวาสก็ไม่สามารถจะช่วยนางได้ ได้พิจารณาต่อไปว่าเออนางจะพ้นกรรมได้ก็ต่อเมื่อนางได้คลอดบุตรได้สำรอกบุตร เป็นคนเท่านั้นแหละถึงจะ พ้นจากคำสาปได้ ฤาษีทุรวาสก็เลยได้ไปเมตตา <coughs> แล้วจึงไปหลอกให้ฤาษีเพื่อนอีกตนหนึ่ง เกิด ให้นางยักษ์ไปหลอก ด้วยอารมณ์จนฤาษีตัวหนึ่งก็เกิดความใคร่ ก็ต้องการไปปัสสาวะ หรือไปเยี่ยวไปเบานั่นแหละ เป็นเหตุให้น้ำอสุจิหลุดออกมา นางช้างก็วิ่งรีบวิ่งไปกิน แล้วก็ตั้งครรภ์ แล้วก็อยู่กับฤาษี นางก็พ้นจากคำสาป ขึ้นบนสวรรค์เหมือนเดิม แต่นิสัยใจคอก็ไม่หมดไม่หมด ยังไปยั่วยวนกิเลสอยู่เหมือนเดิม เทพบุตรอยู่เหมือนเดิม ส่วนนายพานกาปยาที่เป็นบุตรของฤาษี ก็ได้อยู่กับฤาษีฤาษีก็อบรมสั่งสอนให้ไปดูแลช้าง ให้ไปให้ช้างอยู่ในศีลแปด คืออย่าไปทำร้ายสัตว์อื่นเพราะตนได้พละ กำลังได้เปรียบทางพละกำลัง ทางลำตัวทุกอย่างได้เปรียบ เพียงให้สัตว์ต่างๆนั้นอยู่ไม่ได้ต้องหมดไป ถ้าเป็นอย่างนี้ ให้ช้างได้กินผักกินพืชกินผลไม้ต้นไม้กินหญ้าว่าศีลแปดหรือมังสวิรัติ นายพาณกปยาอยู่อบรมช้างกระทั่งถึงสองร้อยปีนะ กว่าที่จะขึ้นมา หมดวาระและก่อนจะสืบทอด ทำอย่างคนนี้ให้ช้างดูแล <coughs> ให้คนดูแลต่อไป นี่คือในตำเนินของเรื่องของพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ ในเบื้องต้นที่ก่อนที่จะมีพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับช้าง ให้ลูกหลานได้สืบทอดมาปฏิบัติก็คือส่วนก็คือพิธีพราหมณ์ หลังจากนั้นเมื่อช้างอยู่ในโลกมนุษย์แล้วก็เลยมี ผู้สร้างช้างขึ้นมาอีกมีทั้งพระพรหมมีทั้งพระอิศวรพระวิษณุ แล้วก็พระอัคนี ก็ได้สร้างช้างขึ้นมาอีกสี่ตระกูล ขึ้นมาพร้อมๆกัน เรื่องเรื่องของศาสนาพราหมณ์นั้นช้างสี่ตระกูลนี้ก็จะมีพละกำลังมีพลานุภาพ มีฤทธิ์เดชที่แตกต่างกัน ก็นั่นคือเรื่องของศาสนาพราหมณ์ เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายทางผู้ที่ติดตาม ก็อยากให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่องของช้าง ยังไม่จบง่ายเล่าเป็นปีก็ไม่จบนะโยมนะ
ไม่มีวันหมด
มันเป็นสามมันเป็นสามศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เป็นเวลาสิบนาที
ยาว
หลวงพ่อให้โอกาสไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับก็เดี๋ยว
ไปแล้วก็ติดตามกันใหม่ก็ขอเจริญพรจ้ะ
ฝากหลวงพ่อครับเรื่องโควิดให้ เอฟ ซี หรือ เรื่องโควิดดูแลสุขภาพครับก็ บ่
อ่าก็ส่วนตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ว่าได้ ก็คือโรคโควิด ที่คนทุกวันนี้กลัวกัน
ก็ฝากให้
คำว่าโควิด ภาษาอีสานเรียกว่าวัวงัวส้น
โค
หรือวัวชน
เป็นโรค
อืมขวิดแปลว่าชน เพราะฉะนั้นก็
โควิดเดี๋ยวเออ
เพราะฉะนั้นก็นี่ถ้าวัวชนนะโยมยังขนาดนี้ถ้าช้างชนจะขนาดไหน ก็คืออยากให้ทุกคนนั้นมีความระมัดระวัง ในการอยู่ร่วมกัน ของ คนในครอบครัวของคนข้างเคียงใกล้ชิด เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ให้ระมัดระวังตัวเราไม่ได้เกลียด โกรธกันอะไรหรอกแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย เพื่อความป้องกันการขยาย แพร่พันธุ์ก็ ทุกคนก็ ล้างมือด้วยเจล ปิดหน้ากาก แล้วก็พยายาม กินของร้อนช้อนฉัน ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนนั้นกลับเข้ามาแบบ การมีศีลธรรมแบบดั้งเดิมนั่นแหละโยมพูดน้อย พบปะกันน้อยเจรจากันน้อย โดยเฉพาะอบายมุขทุกประเภท ก็จะเป็นผลที่ดีกับประเทศไทยในเมืองในฐานะเป็นเมืองพุทธ ขอให้ทุกคนช่วยกัน ออกกำลังใจ สู้ภัย
วิบัติ
โรคโควิด ให้ชนะ ได้ด้วยความปลอดภัยและขอพระนามัยแข็งแรง ทุกท่านถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนทุกตนทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร
สา สาธุครับ